Hi, Pluan. Where are we going today? You have a mouthful of food. <laughs>
We going to New Zealand for making English test A one.
What are you having for dinner as practice?
You stick your dog.
Is it good?
โอเค ตอนนี้มาถึงที่นิวซีแลนด์แล้วนะคะ ก็มารอเช่ารถ คนส่วนใหญ่ที่มาเที่ยวก็จะเช่ารถกัน
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
โอเค วันนี้พามาเดินเล่นที่ park สวยสวยกว่าประเทศออสเตรเลีย
What?
อากาศดี แดด แดดดี
What what you're talking about?
Park สวยโอเค เดี๋ยวจะพาไปเดินดูวิวที่ park ค่อยๆดูนะคะ จะได้ไม่ตาลายกัน ต้องพาลูกสาวมา park ก็เลยจะไปซื้อของมานั่งกินกัน โอ้สวยมาก สวยมาก อากาศดี ประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด องศานะคะ แต่ดีตรงที่ว่ามันมีแดด มันก็เลยไม่รู้สึกว่าหนาวเท่าไหร่
We here. To the the heart.
Mum. Mum. One, not. Three.
ถ้าขับรถออกจากนี่ไปแค่ประมาณสองนาทีก็คือป่าเขาวัวควาย เมื่อกี้ไปเดินซื้อของมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ว่าไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีแบบมันเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆของคนพื้นที่มันไม่ค่อยมีของที่เราอยากได้เนาะต้องไปต้องขับรถไปไกลๆ ประมาณสองกิโลก็ไม่ไกลเท่าไหร่ แต่ว่าต้องขับรถ
That's a, there's another part.
ไป on tour โอเค วันนี้ก็วันที่ยี่สิบห้า เดี๋ยวจะพายาดามาซื้อหมวก
Look, they have
เหมือนกันเลยค่ะ แต่ของยาดามันเก่าแล้วลูก เดี๋ยวไปดูใบใหม่ จะพายาดามาซื้อหมวกกันแดดใบใหม่ บรรยากาศ
อันนี้เปล่าอันนี้เปล่า
อันนั้นมันเล็กไปค่ะลูก โอเค เดี๋ยวเดินมาดูร้านอื่นกันอีกนะคะ ร้านเมื่อกี้ก็สวยดี แต่ว่าก็ดูหลายๆร้านก่อนเนาะ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ เพราะว่ามันก็แพงอยู่นะ สาม สามสิบดอลลาร์
I'm hot.
ประมาณหกร้อย you
I need my hat.
โอเค have your hat then please.
Please.
ก็คือทุกคนจะมาขุดหลุมกัน หลุมใครหลุมมัน วันนี้วันสบายๆ ที่ตรงข้ามที่พักเป็น park แบบนี้ พายาดามาเล่นได้เลย ที่พักอยู่ตรงนั้น ยาดาอยากมาเล่นก็เดินข้ามมาได้เลย ลมเย็นสบาย วิวสวย ถ้าใครที่ไม่ชอบเงียบก็จะบอกว่ามันเงียบไปหน่อย มัน แต่นี่คือ แต่ส่วนตัวเราชอบนะ มันก็สวยดีเนาะ ดูดู เห็น เห็นไหม หอยนางรมธรรมชาติเขาแบบตัวใหญ่มาก แบบถ้าเป็นบ้านเรานี่คือ โอ้โห คนมาแกะเต็มไปหมดแล้วเนี่ย ดู ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย หอยนางรม เมื่อเช้านี้ไป ไปเล่นน้ำทะเลที่มันมีเกาะแบบเหมือนเป็นหิน เป็นโขดหินเล็กๆอ่ะ เดินเข้าไปใกล้ๆ โอ้ย หอยนางรมตัวใหญ่มาก หอยแมงภู่ก็มีนะ หอยแมงภู่ที่นิวซีแลนด์อ่ะเนาะ โอ้ย อยากเอามีดไปแงะเลยเนาะ <laughs> ถึงแล้วจ้า ที่พักกลางป่าเขาลำเนาไพร ที่นิวซีแลนด์ เห็นไหม กล้องมันไม่โฟกัสเนาะ อ่า โอเค อยู่ท่ามกลางป่าเขา สวยมาก อากาศดี ตอนนี้อากาศดี
Mummy, Mummy, where is my books? Where is my Dory's books?
อ้าวนั่นไงคะลูก มาถึงโรงแรมสุดท้ายแล้วก่อนกลับออสเตรเลียวันพรุ่งนี้นะคะ
Mummy, I said, what, what, good, sit.
อย่าดา กางเกงในเข้าวิน เดินดีๆหน่อย อืม โอเค พาคุณนายน้อยมาว่ายน้ำ ตอนนี้มาพักอยู่ที่โรงแรม Holiday Inn Oakland
First time in forever. And so
One, two, three, come on!